ดีสมาชิกสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพามาชม นะครับแคนตาลูปหิมะนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยปลูกแคนตาลูปเหมือนกันนะครับ ต้นนี้นะครับนะนำลงมาเพาะ1เม็ดนะครับ เกิดจากการที่ผมซื้อนะครับ ผลแคนตาลูปหิมะมาทานนะครับ ก็นะครับเม็ดเขาพอผ่าทานเนื้อเข้าไปแล้วเหลือเม็ดเขาเราก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ แล้วก็เก็บไว้ แล้วผมก็ลองนำลงมาเพาะในกระถางเบอร์12เล่นๆดูนะครับ ดูครับ เขาติดผลแล้วนะครับแคนตาลูปหิมะนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านใดเขาปลูกกันยังไง ผมไม่มีความรู้ตรงเหมือนกันนะครับ เรื่องแคนตาลูปเพิ่งปลูกครั้งแรกนะครับ ก็เก็บเม็ดล้างให้สะอาดล้างเยื่อเขาออกให้หมดแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็นำลงมาเพาะ ครับพอเขาขึ้นมาหน่อยดึงเขาเริ่มติดดอกเลยนะครับ ดูครับเขาติดดอกตลอดเลย ติดดอกยันยอดเลยครับ ติดดอกเยอะมากนะครับ แล้วก็ติด1ผลเห็นไหมครับเนี่ยติดมา1ผลนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นเขาเรียกว่า เป็นถุงตะข่ายนะครับ ห้อยเขานะเดี๋ยวจะทำนะครับ ตอนนี้ปล่อยเขาไปก่อนเพราะเขายังไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดูทีท่าว่าผลจะสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ร่วงนะไม่เหลืองด้วยนะครับนะก็อันนี้คืออยากจะบอกพี่น้องว่าผลไม้อะไรก็ตามนะครับ ที่เรา ไม่มีความรู้แต่ว่าเราซื้อผลเขามาทาน เราทานเนื้อเขาแล้วเนี่ย พวกเมล็ดเขานะครับ มีประโยชน์พี่น้องไม่ต้องไปทิ้งหรอกลองดูนะครับ ลองล้างเนื้อเยื่อออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแต่เมล็ดแล้วก็ผึ่งให้แห้ง แล้วก็เก็บไว้พี่น้องสะดวกเมื่อไหร่ก็ผสมดินร่วนๆแล้วก็ลองเพาะดู มันจะได้ความรู้นะครับนะอย่างเนี้ย ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะรอดหรือเขาจะติดผลไหมแต่ว่า เขาติดมา1ผลนะครับ ก็เลยนำมาเสนอวันนี้นะครับนะแคนตาลูปหิมะลูกไม่ใหญ่นะครับ ลูกประมาณนี้นะครับเนี่ยลูกประมาณนี้เคยซื้อมาทานนะครับ ก็โลนึงน่าจะ45หรือ50นะเคยซื้อมาน่าจะช่วงประมาณก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนประมาณเดือนพฤศจิกาปลายประมาณนี้แหละฮะแล้วก็ทานแล้วก็เก็บเมล็ดแล้วก็ลองเพาะดูนะครับ1ต้นเขาติดดอกดีมากนะครับ ดอกก็คล้ายๆแตงโมนั่นแหละครับนะ แต่ว่า ใบเขาก็ยังไม่มีพวก คล้ายๆแมลงเต่าทองมากินนะหรือว่าต้อง นะครับต้องรออีกนะครับ แต่พวกแตงโมเนี่ยพวกแมลงเต่าทองตัวเหลืองๆส้มๆเขาชอบมากินใบนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นโรคนะครับ อันนี้ผมก็ทดลองดูก่อนนะครับ ดีก็จะต่อยอดปลูกต่อไปนะครับ ก็คงจะต่อยอดจากเมล็ดที่ผมเก็บไว้แหละ อันนี้ลองเพาะดู1ต้นนะครับ เพื่อความรู้ วันนี้ก็เลยนำมาแชร์บอกพี่น้องเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับว่า ได้ทานไหมนะครับ ผลใหญ่ไหมนะครับ ต้นแข็งแรงดีไหมนะครับ วันนี้ก็นำมาบอกเป็นไกด์ไลน์นะครับ พูดคุยกันนะครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูจนจบนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็นะครับเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ